สวัสดีค่ะ พบกับน้ำทิพย์บ้านบอนสีสุรินทร์เช่นเคยค่ะ วิดีโอนี้น้ำทิพย์จะพาทุกท่านไปรู้จักยักษ์ค่ะ บอนสีตระกูลยักษ์อีกหนึ่งตัวที่น่าติดตามแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆ จะเป็นเจ้าตัวไหนตามน้ำทิพย์ไปดูเลยค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำทิพย์ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าพูดถึงบอนสีตระกูลยักษ์นะคะ ก็จะมีอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ จะมีหลากหลายตัวมากเลยค่ะ ก็ตามกับเนื้อเรื่องของรามเกียรติ์เลยนะคะ ถ้าว่าตระกูลยักษ์เนี่ยก็จะเป็นบอนสีที่ใบทรงใหญ่ค่ะ แล้วก็มีลักษณะเด่นก็คือมีหูมีเขี้ยวใต้ใบนะคะ หูใต้ใบเขี้ยวใต้ใบอันนี้น้ำทิพย์ก็ไม่มั่นใจนะคะ เวลาที่เขาเรียกถ้าว่าเป็นชื่อยักษ์อย่างพวกทศกัณฐ์ กุมภกรรณอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะให้เรียกเขี้ยวใต้ใบ แต่ว่าพอเป็นพระรามอะไรแบบเนี้ยให้เรียกหูใต้ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็น่าจะแบ่งกับการเรียกตามชื่อนะคะของบอนสีแต่ละชนิดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ น้ำทิพย์ก็จะพามาดู อีกหนึ่งตัวค่ะ เป็นตระกูลยักษ์ตระกูล ของตับรามเกียรติ์นะคะ ก็จะเป็นไม้ทรงใหญ่ค่ะ แล้วก็มีลักษณะเด่นๆเลยก็คือเป็นพื้นใบแดงนะคะ ถ้าบอกว่าพื้นใบแดงเนี่ยก็คงจะเดาได้นะคะ ว่าเป็นเจ้าตัวไหน ใช่ค่ะทุกคน เป็นยักษ์กุมภกรรณนั่นเองค่ะ บอนสีกุมภกรรณนะคะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับอีกบอนสีหนึ่งตัวนั่นก็คือพระราม พระรามนะคะจะแยกกันยังไงกับกุมภกรรณ เพราะว่าถ้าหากต้นยังเล็กเนี่ยก็คือแยกกันไม่ออกแน่นอนนะคะ หากโตขึ้นมาเนี่ยมีหูใต้ใบมีเขี้ยวใต้ใบเนี่ยแล้วจะดูยังไงนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะน้ำทิพย์เคยได้ให้สัมภาษณ์ทาง ช่อง YouTube ไปหลายช่องเหมือนกันนะคะเรื่องดูยังไงพระรามพระรัก พระรามกับกุมภกรรณนะคะ น้ำทิพย์เคยให้ข้อมูลไปค่ะว่ากุมภกรรณเนี่ยจะมีเขี้ยวใต้ใบเยอะกว่าพระราม พระรามจะมีหูใต้ใบก็คือเป็นยักษ์จะมีเขี้ยวเยอะแล้วก็มี เป็นยักษ์เนี่ยจะมีเขี้ยวเยอะ ส่วนพระรามเนี่ยคือเป็นมนุษย์ก็จะมีหูใต้ใบที่น้อยกว่าเขี้ยวนะคะ แล้วทีนี้ทฤษฎีนั้นจะใช้ได้จริงไหมนะคะ มันจะ ดู ได้จริงๆไหมอย่างนี้นะคะ อันนี้น้ำทิพย์ก็ เคยทำให้ดูแล้วนะคะ คือพระรามเนี่ยจะมีหูใต้ใบซึ่งมีแค่ 1-2 อัน ส่วนกุมภกรรณเนี่ยจะมีเขี้ยวใต้ใบก็คือมีเกิน 1 กับ 2 อันนะคะ ก็คือให้เป็นกุมภกรรณเลย แต่ทีนี้มีตัวหนึ่งค่ะที่ confirm แล้วก็ดูชัดเจนแล้วก็ดูง่ายมากไม่ต้องรอให้มีหูมีเขี้ยวเลย ก็คือสังเกตที่ก้านของเขานะคะ กุมภกรรณเนี่ยจะเป็นก้านสีสายบัวค่ะ มีเสี้ยนนะคะ ส่วนพระรามนะคะจะเป็นก้านสีเปลือกมังคุดนะคะ เปลือกมังคุดก็คือก้านออกสีดำๆไปทางม่วงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือจะสีเข้มกว่ากุมภกรรณ เพราะฉะนั้นวันนี้น้ำทิพย์ก็เลยจะพามาดูกุมภกรรณค่ะ ไปดูสีก้านเขา สีใบเขาแล้วก็หูใต้ใบเขาว่าจะเป็นอย่างที่น้ำทิพย์กล่าวมาเมื่อสักครู่หรือเปล่า ไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกุมภกรรณกันนะคะ สองกระถางข้างหน้าเรานี้นะคะ จะดูยากหน่อยเดี๋ยวน้ำทิพย์พาเข้าไปใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือกุมภกรรณนะคะ เป็นหนึ่งในตระกูลรามเกียรติ์นะคะ ยักษ์กุมภกรรณนะคะ จะมีพื้นใบแดงนะคะ กระดูกแดง เส้นแดงนะคะ แล้วก็มีจุดอมชมพู ขาวอมชมพูประปรายอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ สีก้านของเขานะคะ จะสังเกตได้ง่ายและก็แตกต่างจากพระรามนะคะ ก็คือสีก้านของเขาจะเป็นสีสายบัวค่ะ สีก้านของเขาจะเป็นสีสายบัวนะคะ เป็นสี มีเขาเรียกอะไรนะ มีเสี้ยนด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ ส่วนพระรามนะคะ จะเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ จะดูง่ายมาก เปลือกมังคุดก็คือจะสีเข้มกว่านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูหูใต้ใบกันค่ะ ไม่ทราบว่ากระถางของน้ำทิพย์เนี่ยนะคะ มีหูหรือยังนะคะ หูไม่หูเนี่ยแล้วแต่อายุของเขานะคะ นี่ค่ะ เรามาดูตัวนี้เลยง่ายดี ตัวนี้เป็นใบเก่าเตรียมผลัดแล้วนะคะ เราก็จะมีหู เนี่ยค่ะ เรียกหูใต้ใบนะคะ เรียกหูหรือเขี้ยวนะคะ ถ้าเป็นยักษ์ให้เรียกเขี้ยวนะคะ ถ้าเป็นมนุษย์ให้เรียกหูนะคะ อันนี้การที่จะมีหูไม่มีหู มีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวนี่แล้วแต่อายุของหัวบอนนะคะ ใบนี้นะคะ ก็จะมีเล็กๆอยู่มุมนี้ เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรา ว้าย น้ำทิพย์ไม่น่าจับแรงเลย <laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยความงามนะคะ ก็คืออันนี้คือยังไม่โตเต็มที่นะคะ โตเต็มที่เนี่ยจะได้ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ความสวยความงามนะคะ อันนี้เป็นไซส์ที่ว่าน้ำทิพย์แยกออกมานะคะ ก็จะได้ตั้งเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นไซส์ลูกนะคะที่ทางสวนของน้ำทิพย์นะคะ จัดจำหน่ายนะคะทางบ้านบอนสีสุรินทร์นะคะ ไซส์นี้นะคะต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ไม้แยกหน่อ ก็ จะโตเร็วกว่าไม้ผ่านิดนึงนะคะ แต่ว่าถามว่าโตเร็วกว่ากันมากไหมมันก็แล้วแต่เนาะ บางต้นบางที่ว่ามันแข็งแรงมันก็จะโตเร็วนะคะ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ ถ้าหากท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาทางน้ำทิพย์ได้นะคะ ถามกันได้นะคะ ต้นนี้กระถางนี้เป็นไม้แยกหน่อ ก็จะราคาสูงนิดนึง ส่วนเป็นไม้ผ่าเป็นไซส์ baby กว่านี้ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวน้ำทิพย์จะพาไปดูนะคะ ราคาก็ต่างกันไปอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาน้ำทิพย์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำทิพย์ จะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวน้ำทิพย์จะพาไปดูไซส์ baby ที่เล็กกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นไซส์เรียกว่าไซส์กลางเนาะ เรียกว่าไซส์กลางแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นไซส์ baby นะคะ ของกุมภกรรณที่ทางน้ำทิพย์จัดจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ และก็มี rate ของแม่ค้าด้วยนะคะ รับขั้นต่ำ10 ต้นนะคะ ก็จะได้ราคาหลักร้อย ขออภัย ได้ราคา rate ของแม่ค้าพ่อค้าไปนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อมาข้างล่างเลยนะคะ สอบถามราคากันได้นะคะ เพราะว่า ถ้าหากมารับหน้าสวนนี้ก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะคะ ก็คือลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะคะ อันนี้คือต้น เบบีกุมภกรรณนะคะ
ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ก็สำหรับกุมภกรรณนะคะ เจ้ายักษ์นะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมมากๆ เพราะว่านอกจากความงามและเอกลักษณ์เนี่ยก็มีอีกหลากหลายนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมเลยก็ว่าได้สำหรับน้ำทิพย์นะคะ น้ำทิพย์ว่าเขาสวยมากนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาเลยนะคะ ทางบ้านบอนสีสุรินทร์ของเราก็มีไซส์แม่พันธุ์ก็ยังมีขายอยู่ แล้วก็ไซส์กลางลงมานะคะ แล้วก็ไซส์ baby เลยก็มีนะคะ มี rate ของแม่ค้าเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจเนาะ มารับหน้าสวนก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะคะ ก็คือลดแลกแจกแถมกันไปเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนลากันไปเช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ำทิพย์แล้วก็กดติดตามเพจบ้านบอนสีสุรินทร์ของน้ำทิพย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำทิพย์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ